สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนนะลูกมาเข้าสวนมะนาวของโรงเรียนกัน เข้าไปเพื่อสำรวจว่า มะนาวของเรามีส่วนประกอบที่สำคัญอะไรกันบ้าง แล้วแต่ละส่วนเขามีหน้าที่อะไร นักเรียนก็สามารถสำรวจได้ โดยนักเรียนต้องสำรวจต้นไม้ที่อยู่ที่บ้านของนักเรียนเพียงคนละหนึ่งชนิด แล้วบอกครูนะว่าแต่ละส่วนมันมีหน้าที่อะไร โอเคนะคะลูก ไปดูสวนมะนาวของโรงเรียนเรากันเลยค่ะเด็กๆ อ่ะค่ะเด็กๆ เด็กๆคะ ตอนนี้นะลูกคุณครูก็อยู่ในสวนมะนาว ของโรงเรียนวัดศรีพวังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะลูกนะ นักเรียนมาดูนะคะ มะนาวของเรานี่ มีอะไร มีใบ สังเกตเห็นใบไหมลูก ใบส่วนนี้เรียกว่าใบ โอเคนะ มีใบนะ มีอะไรอีก นี่เห็นผลไหม นี่ลูกกลมๆสีเขียวๆอันนี้คือผลของมะนาว โอเคนะคะลูก มะนาวก็มีอะไรด้วย สีขาวๆนักเรียนเห็นไหมคะ นี่สีขาวตรงนี้ ตรงนี้ สีขาวๆตรงนี้เขาเรียกว่า ดอก นักเรียนเห็นดอกมะนาวไหมคะ สีขาว นี่มีดอก มีผล มีดอก มีกิ่ง มีกิ่ง มีก้าน มีใบ และสู่ใต้ดิน นี่ลงมา ลงมาใต้ข้างล่างนะคะลูก นี่ส่วนนี้เขาเรียกว่าลำอะไรลำต้น ส่วนใต้ดินเขาเรียกว่าราก เออ แล้วนักเรียนรู้ไหมคะ ว่าส่วนต่างๆของพืชเนี่ย มันมีหน้าที่อะไรกันบ้าง โอเค ถ้านักเรียนอยากรู้ตามครูมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนักเรียนว่า แต่ละส่วนประกอบของพืชเขามีหน้าที่อะไรกันบ้าง อ่ะค่ะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ดู ได้เข้าไปสำรวจ ต้นมะนาวในสวน เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนเรา นักเรียนจะเห็นว่ามะนาวของเรานั้นมีส่วนประกอบที่สำคัญหลาย ๆ ส่วนด้วยกัน เช่น 1. มีราก รากของเขาทำหน้าที่อะไร รากของมะนาวทำหน้าที่ในการ ยึดลำต้นใช่ปะเพราะรากอยู่ใต้ดินทำหน้าที่ในการยึดลำต้น รากทำหน้าที่ ดูดน้ำและแร่ธาตุในดินถูกไหมคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของพืช สองมีลำต้นถูกไหม ลำต้นทำหน้าที่ในการทำให้ต้นนั้น ตรงแข็งแรง และใน ลำต้นเขาก็จะมีท่อลำเลียงน้ำและอาหาร นะคะ ท่อลำเลียงน้ำเนี่ยชื่อว่าไซเลม ส่วนท่อลำเลียงอาหารเรียกว่าโพเอม โอเคไหมคะ สองส่วนแล้วส่วนที่ 3 มีรากมีลำต้น ส่วนที่ 3 ก็จะมีใบ ใบทำหน้าที่อะไร ใบของพืชจะมีสีเขียว ใช่ไหมใบ ใบทำหน้าที่ในการสังเคราะห์แสงถูกไหมคะ ใช้ในการสังเคราะห์แสงเพราะว่าพืชจะใช้แสง ใช่ไหมในการสังเคราะห์แสงสร้างอาหารคายน้ำแล้วก็ใช้ในการหายใจโอเคไหมใบมีรากมีลำต้นมีใบ ต่อไปมีดอกดอกของพืช ดอกของมะนาวของเรา มะนาวของเราจะมีดอก ซึ่งดอกใช้ในการ สืบพันธุ์ สืบพันธุ์ยังไงล่ะคะครูดอก ก็มันจะมีพวกแมลง พวกผึ้งต่างๆ ผีเสื้อผึ้งหรือว่าแมลงปอ เขาก็จะบินมาเกาะที่ดอก มะนาวของเรา แล้วก็เขาจะช่วยในการผสมเกสรเพื่อในการสืบพันธุ์ส่วนนะโอเคนะคะ ดอกส่วนผลของมะนาว ผลของมะนาวใช้ในการผลหรือเมล็ดของพืชเนี่ยเราจะใช้ในการขยายพันธุ์โอเคไหมคะ คุณครูมีชิ้นงานให้นักเรียนชั้นป.1 ถึงป.3 ของคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทุกคนไปสำรวจที่บ้านของเรา ว่าบ้านของเราเนี่ยมีต้นไม้อะไรบ้าง โอเคไหมเพียงหนึ่งต้นเท่านั้นนะเอาต้นที่เราชอบมากที่สุด เพียงหนึ่งต้น พร้อมทั้งบอกส่วนประกอบของต้นไม้นั้นได้ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง เหมือนที่ครูบอกเมื่อกี้ แล้วแต่ละส่วนนั้นทำหน้าที่อะไร พร้อมทั้งให้นักเรียนอัดคลิปสั้นๆ ส่งคุณครูนะลูก นักเรียนไม่สามารถทำได้ด้วยตนเอง นักเรียนต้องทำขอความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองนะคะ ช่วยอัดคลิปเด็กให้ด้วย เวลาเด็กน้องเขาพูดส่งคุณครูด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ ท่านผู้ปกครองคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับชั่วโมงนี้บ๊ายบายค่ะ